เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยง่วง เฮ้ยทำไมมันง่วงอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ออกไปหาอะไรทำข้างนอกดีกว่าแฮะ เอ้ย โต๊ะอะไรวะเนี่ย ลงไปข้างล่างดีกว่า เฮ้ยง่วง อืม โอ้เสียงอะไรวะเนี่ย อืม ภาพราคาแพงที่เราซื้อมา สวยจริงเลยฮะ แล้วเสียงอะไรนักหนาเนี่ย รำคาญแล้วนะ ไหนออกไปดูดิ ไหนดูหน่อย อืม ทำไมท้องฟ้ามันสีแปลกๆฮะ อืม คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยวออกไปตัดไม้หาอะไรทำดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกภายนอก อุ้ย ตัวอะไรอะ ซอมบี้บะนี่ โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้วะเนี่ย